สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยิ้มกำลังจะทำเซอร์ไพรส์คุณบาร์บี้ วันนี้เป็นวันที่ยิ้มมีความสุขมากๆเลยนะคะ ยิ้มกำลังจะได้เจอคุณบาร์บี้ตัวเป็นๆ <laughs> ก็คือ อย่างคลิปที่แล้วนะคะ ที่ยิ้มไป ลงคลิปไปว่า คุณบาร์บี้ไปทำ trial flight นะคะ แล้วก็คุณบาร์บี้ก็ได้งานแล้วเป็น full time เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญคือคุณบาร์บี้กลับไปพัก vacation 1 เดือน แล้วก็เพิ่งกลับมาทำงาน full time แล้ว แล้ว flight แรกเนี่ยก็คือมาลอนดอนมาอังกฤษเลยนะคะ มาอังกฤษ คุณบาร์บี้ดีใจมากว่า เอ้ย flight แรกจะได้มาเจอครูยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยในเนื้องานเนี่ยยิ้มเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด คือบางที flight อาจจะ cancel ได้อะไรเงี้ยนะเมื่อวานก็เพิ่งโทรมาเมื่อวาน ยิ้มก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาเยอะในการเตรียมตัวนะคะ ก็ทำดีที่สุดนะ คือ ยิ้มตอนนี้ feel แบบเหมือนเราเป็นผู้ชายแล้วเรากำลังนัดสาวเดทอะค่ะ <laughs> อารมณ์นั้นอะคือแบบ ตั้งแต่เมื่อคืนหาร้านอาหาร เต็มหมดนะคะ แต่ว่าก็ผลสุดท้ายก็ได้นะคะ ก็แล้ววันนี้ก็เลยแบบเนี่ยจัดหาซื้อดอกไม้นะคะ นี่ก็ดอกกุหลาบสีขาวไว้แบบเซอร์ไพรส์ แล้วก็มีอันเนี้ยเป็นแบบ congrats นะ เดี๋ยวอันนี้ยิ้มก็แบบอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าแบบเพิ่งจะทำคลิปแบบเพิ่งจะเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ก็เลยอาจจะแบบ ตะกุกตะกักนิดนึงเนาะยิ้มก็ได้ book ร้านอาหารนะคะ เลี้ยงฉลองนะคะ ตามสัญญา ทีนี้เนี่ยที่นี่ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่แบบ walk in ไม่ได้ต้อง book ก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วทีเนี้ยยิ้มก็ book แล้วเขาก็บอกว่าเหลืออยู่ที่เดียวนะคะ6โมงเย็น ซึ่งคุณบาร์บี้ก็ยังไม่ได้ confirm กับยิ้มเลย <laughs> แต่ยิ้มต้องแบบมันจะมีค่าdeposit guarantee นะคะ ซึ่งยิ้มก็ลุ้นมากเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่า flight cancel ขึ้นมาจะทำยังไง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบเออคิดว่าต้องมาแหละอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มาก็คงต้องพาคุณแม่ไปทาน <laughs> ไปดินเนอร์กับคุณแม่แล้วเมื่อกี้คุณบาร์บี้ก็แบบ WhatsApp มาบอกว่าครูยิ้ม land แล้วค่ะ ยิ้มก็แบบดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมกำลังรออยู่ คุณบาร์บี้กำลัง on the way มานะคะยิ้มมาก่อนใช่ไหมคะมาถึงที่โรงแรมก่อน แล้วก็เตรียมกับทางโรงแรม โรงแรมก็รู้แล้วก็เลยแบบเออให้คีย์การ์ดนะคะ ไปที่ห้องแล้วก็ไปทำเซอร์ไพรส์แบบไปเตรียมตรงนี้เองได้เลย ที่เขาให้เนี่ยมันก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบอ้าวแล้วเรื่อง security ล่ะหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่ายิ้มได้ confirmation reservation ของที่โรงแรมนะคะ แล้วก็รู้ชื่อรู้นามสกุลอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยโอเคนะคะ แล้วยิ้มก็เป็น membership ของที่ chain โรงแรมนี้ด้วยนะคะ ก็โอเค และที่สำคัญคุณบาร์บี้เขาก็ให้ยิ้มมี สิทธิ์ในการที่จะขึ้นไปที่ห้องนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ <laughs> นิดนึงว่าร้านที่จะพาคุณบาร์บี้ไปนะคะ เป็นร้านอาหารเปรูนะคะ เปรูเวียนนะคะ ชื่อร้านโคย่านะคะ เป็นร้านโปรดของยิ้มเลยแหละเนาะอยู่ที่ถนนเมแฟร์นะคะ ก็เซอร์ไพรส์บาร์บี้จะชอบนะคะ อาหารเปรูที่แบบตั้งใจเตรียมพาไปทานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อยู่ในลิฟต์แล้ว คุณบาร์บี้กำลังจะมาตื่นเต้นดีใจจังเลย
Fourth floor.
นะคะ ถึงแล้ว
Doors opening.
ที่ห้องแล้ว <laughs> ถือวิสาสะมากเลยอ่ะ ดูซิห้องน่าอยู่ไหม สวยจังเลย เดี๋ยวยิ้มจะแบบต้องวางของละ เตรียมเซอร์ไพรส์ก่อนนะคะ ตอนนี้ยิ้มก็อยู่ที่ห้องแล้วยิ้มก็เตรียมของแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นยังไงบ้าง ยิ้มเตรียมบอลลูนนะคะ Congrats อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ดอกไม้ดอกกุหลาบสีขาวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยิ้มว่ายิ้มจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ อันนี้คือจะมาทำแบบเซอร์ไพรส์เฉยๆเนาะ แล้วก็จะลงไปแอบ แล้วก็พอคุณบาร์บี้ เข้ามาที่ห้องก็คงจะแบบ happy นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าแบบมีเวลาน้อยไม่งั้นจะจัดให้เต็มกว่านี้ <laughs> นะคะ แต่ว่าอยู่อีกหลายวันนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้นะคะเดิน ออกมาแล้วนะกำลังจะแบบ หาลิฟต์ไม่เจอ อ้าว แล้วเมื่อกี้เรามาทางไหนอะ หาลิฟต์ไม่เจอ มาผิดทาง ไม่เป็นไร ลงบันไดก็ได้ เพราะว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ใกล้เวลาที่คุณบาร์บี้จะมาแล้วนะคะ เผื่อแบบจะเอ๋กันบนในลิฟต์เนาะ โอเค เดินลงบันได นะนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้6 โมงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร คือยิ้มด้วยความที่ยิ้มเข้าใจคุณบาร์บี้บอกขอโทษด้วยนะครูยิ้มแบบว่า delay เยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ยิ้มบอกว่าไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราเข้าใจในเนื้องานนะคะ เป็นแบบเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ร้านที่จองไว้นะคะ ก็จองไว้6 โมงถึง2 ทุ่ม ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปถึง6 โมงครึ่งใช่ไหมคะ ก็จะนั่งทานได้แค่ชั่วโมงครึ่งนะคะ นอกเหนือจากว่าถ้าเกิด หลัง2 ทุ่มแล้วคนลูกค้า เขา ลูกค้ายังไม่มา เราก็สามารถที่จะนั่งต่อได้นะคะ So I will talk in Thai, okay?
Okay.
โอเค ตอนนี้นะคะ ยิ้มมาเตรียมนะคะ มาเตรียมกับ คนเขาเรียกอะไรอะ receptionist นะคะของโรงแรมนะคะ ให้ช่วยถ่ายวิดีโอให้ยิ้มเนาะตอนคุณบาร์บี้มา นี่คือใกล้มาถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นจังเลย What's your name?
Mercedes? Mercedes.
Where are you from?
My name is Mercedes, like the car.
Mercedes.
Yes, I'm from Spain.
Mercedes. Wow.
Yes.
Hola.
Hola, encantada.
<laughs>
Muy bien.
How long you been here for? Like,
In London for almost 6 years now.
wow, you're very beautiful.
Yes, so you too.
Oh, so sweet.
<laughs> I have to say, yes.
Oh, <laughs> wow, very, very nice to meet you likewise.
<laughs> Very nice to meet you. <laughs>
Yeah. Wow, she's so nice.
And you too.
<laughs> Okay, she gonna be the one who take a film for us, for me and for คุณบอบบี้นะคะ
Yes.
Okay, bye for now. <laughs> อ๋อใช่คุณบอบบี้
Yes.
เอาเลยค่ะ
Yes.
ครูนะคะ ดีใจโอ้ย finally สวยไหมคะ สวย so beautiful.
I know. No.
So beautiful. Okay, let's hurry.
Let's
We have a date tonight.
Yes, exactly.
ไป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 ก่อน
ครูยิ้มไม่เอามาลากกระเป๋าอะไรไม่เอา
ไม่เป็นไร ค่ะ
Yes. Thank you very much.
อันนี้นะคะก็เป็นบอกท่านผู้ชมหน่อยซิว่าขั้นตอนการเช็คอินเห็นไหมพอแบบทำ flight เสร็จแล้ว
ใช่ส่วนใหญ่เรา
ก็ต้องมาเช็คอินโรงแรม
ก็จะจองผ่านแอป Bonvoy กันมาก่อนอยู่แล้วเนาะค่ะเพื่อแบบง่ายทั้งเขาแล้วก็ง่ายทั้งเราด้วย
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าบางบริษัทก็จะมี operation จัดการเรื่องที่อยู่ accommodation ให้กับลูกเรือ แต่ของบริษัทคุณบาร์บี้ลูกเรือต้องเป็นคนจัดการเอง
ใช่แต่ว่า พอให้เลือกเองดีมากดีกว่า
ให้เลือกเองซึ่งดีมาก แล้วคุณบาร์บี้ก็ส่ง list มาให้ครูบอกครูยิ้ม ครูยิ้มอยู่ใกล้ใกล้ไหนสุด
เอาบรรยากาศดีค่ะ
แล้วครูก็เลือกที่แพงที่สุดด้วยเนาะใช่ปะ นะคะ
Perfect
เพราะมันอยู่กลางใจกลางนะคะ ขั้นตอนการเช็คอินก็โดยธรรมเนียมแล้วก็ต้องขอพาสปอร์ตแล้วก็ credit card
ก็แบบการันตีหน่อยเนาะค่ะเผื่อว่าเอาข้าวของเขาหนีไปเนาะ
นะคะ อ่าฮะแล้วนี่คือยูนิฟอร์มเหรอคะ หรือยังไง
ไม่ค่ะก็จะ
เปลี่ยนเหรอคะ เปลี่ยน
ใช่
อ๋อ
จะไม่เปลี่ยนเพราะว่าก็จะส่งให้catering
อ่าฮะ
เขาซักรีดเขาก็จะรีดได้เรียบกว่าเราเราคือส่งเขาดีกว่า
อ๋อเหรอ no แล้วทำไมไม่มาไม่ส่งที่โรงแรมอะคะ
Thank you.
ทำไมไม่มาส่งโรงแรมล่ะ
เหมือนแบบว่า tradition ของบริษัทมีมาค่ะเหมือนกับว่ากัปตันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะส่งแบบ catering ไปเลยแล้วก็
ที่บริษัทนี้อ๋อเหรอ เขาจะชอบส่ง แล้วก็จะได้แบบรู้แล้วก็จะได้ชาร์จให้ catering charge ไปเลย
ใช่แล้วก็เปลี่ยนชุดบนเครื่องเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะแบบว่าเดินทางแต่ว่าก็แล้วแต่ทีมด้วยนะอย่างบางมีกัปตันแบบสองทีมอย่างเงี้ยค่ะทีมหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าแต่งตัวแบบ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่า ใส่ไปเลย
เรียบร้อย proper คือ 100 เมตรก็รู้แล้วว่า
เอ อ ว่าเป็น
ต้องเป็นแบบ
<laughs> กัปตันลูกเรืออะฮะ
ลูกเรืออะไรพวกนี้เราแบบ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าอย่างบริษัทครูอย่างเงี้ยก็ อยู่ต้องใส่ อะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยเราอาจจะใส่เป็น
อืม
เขาเรียกอะไรเป็น T-shirt แล้วก็มาเปลี่ยนบนเครื่อง
อ๋อ
เพราะว่าอาจจะมีเหงื่อมีอะไรก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่า3 ชั่วโมง
อื ม
นะคะ ก่อนที่แบบผู้โดยจะ boarding ใช่ไหมคะ
โอ้หนูว่านั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลด้วยที่กัปตันแบบบางทีมเขาก็อาจจะแบบเดี๋ยวค่อย่เอาไปเปลี่ยนแต่ที่เอาไปเปลี่ยนอีกทีก็คือใส่เสื้อขาสั้นแบบเหมือนอยู่ทะเลทุกวันเลย
<laughs> ก็เปลี่ยน ใช ใช่ อ่า ฮะ อ่าฮะ อันนี้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้พี่เขาทำงานก่อนนะคะ
All set อ่าฮะ all set เหนื่อยไหมคะคุณบาร์บี้โอเค ready?
All right, so we are all ready. Are you ready to go upstairs?
Yeah, let's go, of course. <laughs>
Shall we bring it upstairs for you?
อันนี้ Oh,
Yeah, no problem. You came all the way with it.
She's gonna be famous in my country as well.
Of course, of course.
Yes.
And look, ambassadors come from.
How can I tell I'm bad at this?
It's not really hard.
So
Thank you.
Thank you so
much.
I'll be here if you need anything,
much.
Yes.
Yes,
okay?
thank you so much.
We'll be right down.
Enjoy.
Very kind of you.
Enjoy.
Thank you. ไซโรด
รู้ทุกห้องคุณหญิงเดี๋ยวก่อน
เลี้ยวขวานะคะ
งงไหม
ครูเคยพักที่นี่ด้วยนะ
คุณนกเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่า
ไม่ครูเคยพักที่นี่นะ แต่เมื่อ6 ปีที่แล้ว
ผ่านมาแล้ว50
โอ๊ยตายละ เราคุยอะไรเรื่องอายุเรื่องเอช ครูแบบคิดถึงคิดถึงคิดถึง
เร็วๆค่ะเพราะ ว่าเดี๋ยวครูยิ้มเนี่ยแอบนัดดินเนอร์ไว้ให้เรานะคะ
feel แบบเนี้ย เออ
แล้วเราก็คือมาสาย
ไม่ oh, no, keep going.
No, it's 441.
Yeah, okay, I'm sorry.
มีการแบบ
ถึงแล้วนะคะโอเคค่ะ คิดถึง
โอเคค่ะ
ค่ะ โอเคไหมคะ
ฟืนไฟนะคะใกล้มากเลยนะคะ
ใกล้มากเลยนะคะ
ใกล้มากเลยนะคะ
เปิดไฟด้วยนะคะ
ว้าย โอ้จะร้องไห้เหมือนถูกขอแต่งงานแต่ยังไม่เคยขอ
คุกเข่าไหม คุกเข่าคุกเข่า My VIP
เราสภาพเราอ่ะ
สวยมาก สวยมาก เปิดการ์ดหน่อย เปิดการ์ดหน่อย มีการ์ดให้ด้วย ขอโทษที่ถือวิสาสะเข้ามาที่แบบเตรียมการในห้องครูถึงบอกไงว่าคุณบาร์บี้เป็น VIP ของครู
แรงมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นวันที่แบบ
สวย เห็นไหมชอบไหมคะ
คุยมาก
มากอดหน่อยกอดหน่อยอ่ะเราทำยังไง นี่เราฟิล์มกันแล้วใช่ไหม Congratulations วันนี้ก็สำเร็จอ่ะ finally เห็นไหมครูบอกแล้วว่า
จะร้องไห้ ไม่ได้ถูกขอแต่งงานนะเนี่ย อันนี้คือเป็นซองใช่ไหม
อันนี้ครูบอกว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะ พูดไม่ออกเลย
คือต้องบอกก่อนว่าครูไม่มีเวลาเตรียมอะไรให้เยอะ เพราะว่าคุณบาร์บี้บอกครูเมื่อวาน
ไม่คือจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นนักเรียนหรือเปล่า
No, no, no,
ที่ แบบต้องมาขอบคุณคุณครูอ่ะ
no ครูดีใจ
แต่เราก็คือแบบพยายามมาหลายครั้งแล้วก็แบบว่าเหมือนจะได้มาลอนดอนหลายครั้งแล้วก็แบบ
เราก็แบบพลาดทุกที
นายก็ cancel อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเมื่อวานคุณบาร์บี้เพิ่งบอกครูว่า แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คือครูบอกว่าคุณบาร์บี้book โรงแรมอะ confirm แล้วส่งให้ครูนะ แล้วคุณบาร์บี้ก็หายไปเลยครูก็แบบ เอาไงดีอะแบบ
ก็คือสรุปก็แบบ
confirm หรือเปล่าหรือ cancel เพราะครูเข้าใจในเนื้องานแล้วแบบโรงแรมไอ้ร้านอาหารเนี้ยบอกเลยว่ามันต้อง
อ๋อ
deposit การันตีด้วย แต่เล่าให้ฟัง
อ๋อ อันนี้ก็คือนะคะ
ไม่ deposit การันตีแล้วเราก็คิดว่าแบบ แล้วถ้าเกิด cancel ล่ะเราจะไปกับใคร เราจะไปกินกับใคร แล้วพอคุณบาร์บี้แบบครูยิ้ม land แล้ว yes
โอ้ยจริงเหรอขอโท
จริงแต่คือลุ้นเอาไงเพราะกะเตรียมพร้อมไว้แล้วว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่า accident อะไรเกิดขึ้น
ษ อ๋อ ไม่แต่ไม่เทแต่แบบว่าความเราก็แบบว่าเหมือน ครูยิ้มต้องเข้าใจแหละว่าเราจองเสร็จแล้วไม่ว่าเข้าใจคือไม่แต่อันเนี้ยต้องเป็น
เข้าใจเข้าใจดีเข้าใจดี อ๋อเหรอ อ๋อ
miscommunication เพราะเราก็จะเข้าใจว่าโอเคบอกครูยิ้มแล้วอันไหนดีครูยิ้มบอกอันนี้ดีค่ะโอเคตามนั้น
อ่าแต่แล้ว
เข้าใจเองเราไม่บอกว่าจองแล้วหรืออะไรแบบไม่บอก
ใช่แล้วครูบอกว่าคุณบาร์บี้เดี๋ยว confirm อ่ะบอกครูด้วยนะว่าจองแล้วเพราะว่าบางทีมันโรงแรมมันเต็มหรืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณบาร์บี้ก็หายไปแล้วครูก็แบบ2 โมงครึ่งก็หายไปแต่ก็เข้าใจว่าแบบ
ก็คืออย่างที่หนูบอกว่าสรุปก็คือหนูก็ไม่ได้นอนก็หา catering หาอะไรก็คือไม่มี
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูก็ลุ้นเอานะครูก็ลุ้น
แล้วก็ดันแบบมี inspector มาอีก ของบริษัทก็มาตรวจเครื่องมาอะไรคือแบบว่ามีทุกอย่าง
เออเออเออเห็นไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ เออเดี๋ยวเราไอ้เรื่อง
เราก็ใช้แบบความน่ารักของเรา
เห็นไหมใช้เสน่ห์ใช้เสน่ห์
จน inspector ขำแล้วก็ลืมถามคำถามไปเลย
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า
ได้
และที่สำคัญทำไมต้อง congratulate บอกซิว่าได้งาน full time เซ็นสัญญา full time แล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่คือเราไปทำ trial flight ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะคลิปที่แล้วก็คือ
และ
ไป
คือ flight แรกของ full time ก็คือมาอังกฤษเลยอ่ะ
เออมาอังกฤษโดยที่แบบว่า ไม่รู้ตัวมันคือมันเหมือนมี sense มันเหมือนมันมี
เพราะมัน ไม่
sense อยู่นิดๆว่าแบบใช่เหมือนมี
จริงเหรอ
sense อยู่นิดๆถึงแบบนาทีสุดท้ายอยู่ดีบาก็หยิบโค้ดมา
เออ เออ
แล้วเสร็จพอตอนบาขึ้นรถไปสนามบินสุวรรณภูมิเขาก็ส่งมาเลย
อ่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วที่สำคัญคือคุณบาร์บี้ส่งมาเลยบอกว่า Hello London นะคะครูยิ้ม
ใช่ คือแบบว่า
ครูก็เลยแบบแล้วรู้เปล่าว่าไม่ได้นั่นนะครูยังก็ต้องเจอคุณบาร์บี้อยู่แล้วต้อง take care อยู่แล้วครู cancel ช่างเชิงทุกอย่างครู cancel งานแบบเป็นแบบไม่ใช่ priority เลยอะ เดี๋ยวเรารีบไปให้เวลาคุณบาร์บี้เปลี่ยนก่อน
โอเค
เพราะเดี๋ยวเราสายละเนาะค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ถึงแล้วนะคะ โคย่า อ่ะไปนำเลยค่ะ คุณบาร์บี้ นำเลยค่ะ โอเค
ร้านแบบสวยงามเซ็กซี่มากนะคะครูยิ้มพามาดินเนอร์นะคะ First meal in London
ไปค่ะ
London เดี๋ยวเขาตกใจอ่ะเพิ่งร้องเพลงก่อน
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ
มาช้าด้วยนะ6 โมงมาทุ่มหนึ่งแม่ ความคนไทยอะเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
busy มาก
Hi hi
Good evening, ladies.
Good evening, how are you?
How are you?
แหมน่ารักจริงๆแชมเปญยี่ห้ออะไรคะคุณบาร์บี้
เพิ่มความสว่างก่อนนะคะ
อันนี้ยี่ห้ออะไร บอกก่อน
เดี๋ยวเริ่มก่อน อันนี้นะคะครูยิ้มก็พามาฉลองหลังจากดอกไม้ช่อใหญ่ ก็พามาฉลองที่ร้าน
โคย่าค่ะเป็น
โคย่าร้านดังของลอนดอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นจริงๆมีหลายสาขาไม่ใช่มีหลายประเทศ
ประเทศ
ครูเคยลองทานโคย่าที่ดูไบแล้วติดใจ แล้วพอแบบมาอยู่ที่นี่แล้วแบบ search หา ก็มีอยู่ที่ลอนดอนด้วย ก็เลยแบบต้องมา
ต้องมาลอง
แล้วก็เลยอยากจะพาคุณบาร์บี้ให้มามีประสบการณ์
ดังแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่ทุกคนก็คือน่าจะได้ยินเสียงแล้วคือเสียง surround แบบ คนเยอะมาก แล้วก็คือต้องจองแล้วครูยิ้มก็คือแบบ
ไม่ ต้องจองล่วงหน้า
reservation ล่วงหน้า
แล้วคือเป็น
เหลือแค่แบบที่เดียว
ที่เดียวที่เดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ลุ้นมากเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณบาร์บี้จะมาหรือเปล่า จะ land จริงๆหรือเปล่า
มาสิต้องมาแล้วจริงๆ ไม่ลอยอยู่ในอากาศแน่นอนนะคะ
เออ
ขอบคุณครูยิ้มมากเลยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะเชียร์นะ ฉลองนะตามสัญญา
มีวันนี้ก็เพราะครูยิ้ม มีวันนี้ก็เพราะครูยิ้มจริงๆ ไม่เอาไม่ร้องหิวข้าว
อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวเราโชว์อาหารเชียร์ค่ะดีใจด้วยนะคะคุณบาร์บี้ดีใจนะคะ
ขอบคุณนะคะ จะทำงานนี้ให้ดีที่สุด
อ่าฮะนะครูก็จะอยู่เคียงข้างตลอด
ไม่ให้ครูยิ้มเสียชื่อ
มีอะไรก็ปรึกษากันได้ตลอดเวลาเนาะ
จะแอบมาหาที่ลอนดอนบ่อยๆ
ทำวีซ่ารอไว้เลยนะคะ
จ่ายเงินแล้ว
โอเค
แต่เขาไม่ให้เราทำเราเล่น ทำไม่ทันต้องกลับมาบินก่อน
กลับมาคือ ไม่แล้วคือบอกคุณผู้ชมไปแล้วเนาะว่า flight นี้เป็น flight แรกตั้งแต่กลับมา
เออเพราะว่า
ทำเป็น full time
ไป off แล้วก็เขาก็ถามว่าเซ็นสัญญาไหม
อ่าฮะ
ก็แบบ ก็ต้องเซ็นป้าไม่เซ็นยังไงต้องเซ็นก็เลยเซ็นสัญญาแล้วก็กลับไปพักที่เมืองไทยนะคะแล้วก็กลับมา on duty ใหม่ครั้งนี้สัญญายาวๆไปเลย
อ่าฮะ Cheers นะฉลองให้คุณบาร์บี้หน่อยค่ะ เย้
Sea bass Classico, and really is why Classico? Because you have this beautiful sweet corn, then you have some chocolate, which is like a type of a Peruvian corn, and then you have this crispy corn as well.
Yes.
And it's flavored with some ají limo, which is type of a Peruvian chili. Moving alongside over here, which is one of my favorites, is a corvina with truffles. I like a
It's my favorite too.
good. And then this one is, as Peruvian food has got a big influence of Chinese and Japanese, so that's my take on the Chinese side.
Yes.
So what you have is lots of garlic, lots of sesame oil, ponzu, chilies.
Very nice.
อันนี้นะคะ lamb chop คุณบาร์บี้favorite ค่ะเป็นเมนูโปรด
เป็นคนไม่อิ่มนะคะ ก็ต้องมีแบบโปรตีนแบบหนักๆหนึ่งอย่าง ขออนุญาตคุยอีกแล้ว
Enjoy ค่ะ ว้าว Yes please, yes please, yes please.
Thank you so much.
<laughs> Thank you. อันเนี้ยเป็นของโปรดคุณเลยอ่ะ ถ้ามาที่นี่เราไม่ทานคือมาไม่ถึง อันเนี้ย
ครูยิ้มเซอร์ไพรส์อีกแล้ว หลังจากฉลองแชมเปญหรูจนหน้าแดงแบบ congrats อีกแล้ว congrats หรูอีกแล้ว
บอกเขาว่าเติมหัวใจด้วยอ่ะ เติมหัวใจด้วยเขาบอกโอเค
ขออนุญาตเปิดการ์ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอแต่งงานหรือเปล่า
แหวนยังไม่พร้อมคุณบาร์บี้ให้เวลาครูน้อยบอกเวลาแค่แบบ ไม่มีเวลา
ได้รับกุหลาบช่อใหญ่มาก
ไม่มีเวลา <laughs> ทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
ก็จะเป็นวิธีการดูแลดอกไม้นะคะที่
<laughs>
เอาไม่ใช่แบบนี้ <laughs> อีกใบหนึ่ง ขอบคุณนะคะก็คือ ค่ะ on my dream job แต่ว่าครูยิ้มก็เป็นคนแบบ ทำฝันให้เป็นจริงเนาะขอบคุณครูยิ้มมากนะคะ
ค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>